สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคนรักพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้ร้านเฮงเฮงพระเครื่องได้มีพระบ้านๆมาแบ่งปันนะครับ ท่านใดสนใจโทร 082-189-1220 นะครับ ID Line ก็ 082-189-1220 เช่นกันนะครับ ทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางครับ ส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มไม่ว่าจะโอนหรือเก็บปลายทางนะครับพี่ๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด EP ต่อๆไปเนาะและเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงๆด้วยนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับพี่ดูกันไปเรื่อยๆค่อยๆดูนะพี่เนาะค่อยๆดูกันไปนะฮะ มารับชมรายการที่1กันเลยนะครับ รายการที่1นะเป็นพ่อท่านหนุยเฮ้พ่อท่านหนุยอายุ78นะ2479พี่ เก่าๆสวยๆเลยฮะนี่ วัดอัมพาราม นะฮะพี่นะ สวยๆเลยพ่อท่านหนุยพี่ นี่ฮะ เก่าๆสวยๆมีเส้นมีเนื้อเกินเห็นไหมพี่นี่ที่พอพานเห็นไหม เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะนี่ เหรียญเป็นร่องๆนะพี่เก่าๆสวยๆเลยพี่หูเชื่อมห่วงเชื่อมพี่ สวยเดิมเลยนะพี่นะนี่พ่อท่านหนุยพี่ ขอบกระบอกนะพี่นะนี่หลัง อะไรเนี่ย เป็นรูปอะไรนะพี่นะเนี่ยรูปนักเป็นรูปสัตว์นะพี่เนาะ เป็นรูปสัตว์นี่เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะ ขออภัยนะวุบวาบวุบวาบนี่เก่าๆสวยๆเลยนะฮะนี่ สวยเดิมเลยนะพี่นะนี่เก่าๆเดิมๆเลย พ่อท่านหนุยพ่อท่านหนุยนะพี่นะนี่ผมขอ500 บาทพี่500 บาทเนาะต่อมาเป็นหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะฮะอันนี้บล็อกโมไม่มีไส้นะพี่นะ หลวงพ่อฉุยวัดคงคาราม2465โอ้เชื่อมห่วงเชื่อมขอบกระบอกเก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะนี่เก่าๆสวยๆเลย หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามพี่สวยๆเดิมๆเลยพี่ นี่ฮะนี่ บล็อกโมไม่มีไส้กะไหลทองนะฮะ สวยๆขอบปิ้นๆเลยนะพี่นะขอบปิ้นๆกันเลยพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะหลวงพ่อฉุยผมขอ500 บาทเช่นกันพี่500 บาทเนาะ ต่อมาพี่ต่อมาเป็นหลวงพ่อบุญหลวงพ่อบุญวัดวังมะนาว ดูเส้นเสี้ยนวิ่งเต็มเหรียญเลยนะพี่นะนี่เป็นเหรียญ สวยๆเลยลุมดำนะพี่เนาะนี่ ดูเส้นเสี้ยนวิ่งนะพี่นะนี่เส้นเสี้ยนเส้นเกิน เส้นขนแมวเส้นเสาอากาศเส้นอะไร เรียกไม่ถูกเลยพี่ขออภัย เต็มเหรียญไปหมดเลยนะพี่นะนี่ วัดวังมะนาวนะฮะนี่ หลวงปู่บุญเก่าๆสวยๆเลยพี่เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะนี่ดูด้านหลังพี่เห็นไหม นี่มีเส้นเห็นไหมเป็นคิดหนึ่งเนาะฮะ นี่เก่าๆสวยๆนะเส้นเนื้อเกินเห็นไหมพี่ เส้นขนแมวเส้นเสี้ยนเต็มเลยนะพี่นะเหรียญนี้เนาะหลวงปู่บุญวังมะนาวครับ500 บาทเช่นกัน ต่อมาพี่ต่อมาเป็นเหรียญปาดตาลนะ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะฮะเหรียญปาดตาล2486สวยๆเลยนะพี่นะ เอ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ขออภัย นี่ฮะดูเส้นนะฮะนี่เส้นขนแมวเส้นเนื้อเกินเห็นไหมพี่ที่ศีรษะท่านที่สังกติ นี่ฮะสวยๆเดิมๆเลยพี่นี่สวยๆเดิมๆเลยฮะนี่หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม นี่สวยเดิมเลยนะพี่นะ เก่าๆเดิมๆเลยพี่ดูด้านหลังพี่นี่2486สวยๆเลยนะพี่นะนี่ เก่าๆเดิมๆเลยหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะผมก็500 บาทเช่นกันพี่ ต่อมาพี่ต่อมาเป็นหลวงพ่อมาพี่หลวงพ่อมา วัดหาดสูงนะ2480พี่หลวงพ่อมา หูเชื่อมห่วงเชื่อมขอบกระบอกพี่ หลวงพ่อมาเป็นเหรียญเก่าๆเลยพี่เหรียญเก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่เป็นเหรียญเก่าๆกันเลยนะพี่นะดูนะฮะนี่ เป็นเหรียญเก่าๆเลยขอบกระบอกพี่หูเชื่อมห่วงเชื่อมเป็นยันนี่ดูเขียนยัน นี่ สวยๆเลยนะพี่นะนี่สวยๆเลยนะนี่ เก่าๆเดิมๆเลยครับขอบกระบอกหูเชื่อมห่วงเชื่อมหลวงพ่อมาวัด หาดสูปี 2500 พี่ขอ500 บาทเช่นกันนะพี่นะ500 บาทเช่นกันนะฮะต่อมาเป็น อุปชากง หลวงพ่อกงวัดเขาสมอคอนพี่ หลวงพ่อกงวัดเขาสมอคอนนะนี่เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะนี่ นี่ดูนะดูหูห่วงพี่ดูหูนะพี่นะนี่ดูพื้นเหรียญนี่ สวยๆเก่าๆเลยนะนี่ นี่กอไก่จะมีเนื้อลงมาใต้ล่างอย่างนี้เกินพี่เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะ นี่ดูยันด้านหลังพี่นี่วัดเขาสมอคอนนะพี่นะ นี่ มีเนื้อเกินนะ คมชัดเลยพี่ เนื้อเกินมาคมชัดเลยฮะนี่เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะหลวงพ่อกงนะฮะนี่ผมขอ500 บาทเช่นกัน นี่ต่อมาเป็นหลวงพ่อเหลือพี่หลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงก2477หลังยันใบพัดพี่ หูเชื่อมนะพี่เนาะ หลวงพ่อเหลือดูหน้าตานี่คมชัดเลยพี่ผมเชื่อมนี่หน้าตาคมชัดดูเม็ดนะดูเส้นผมพี่ดูหูนะ นี่คมคมชัดๆกันเลยคมคมชัดๆกันเลย ดูขอบนะพี่ขอภายใน2477ยันใบพัดคมคมเลยนะพี่นะ นี่ฮะนี่เก่าๆสวยๆเลยนี่ วัดสาวชะโงกพี่นี่วัดสาวชะโงกนะนี่ผมขอ500 บาทเช่นกันนะพี่นะ500 บาทเนาะต่อมาเป็นเหรียญ หลวงพ่อแช่มไหมพี่หลวงพ่อแช่มวัดดง วัดบ้านดาบ2486หลวงพ่อแช่ม นี่ฮะมีเส้นขนแมวเส้นเสาอากาศวิ่งขึ้นเห็นไหมพี่คมชัดเลยนะ เป็นสองข้างแล้วมันเหมือนเป็นขอบแล้วพี่นะ เก่าๆเอ๊ะวันนี้กล้องเป็นอะไร เดี๋ยวนะพี่นะขออภัยแป๊บหนึ่งขยับกล้องหน่อย เหมือนแสงไม่ได้ นี่เห็นไหมพี่เส้นวิ่งขึ้นนะนี่เส้นวิ่งขึ้นสองเส้นสวยๆเดิมๆเลยนะพี่ สวยๆเก่าๆเลยนะพี่นะนี่ เหรียญคมชัดพระอุปชาแช่มนะพี่นะ อามนะ2468พี่ดูยันแบบยันโบราณเลยนะพี่ยันโบราณกันเลยนะนี่ เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะนี่เก่าๆสวยๆเลยหลวงพ่อแช่มวัด บ้านดาบ นะฮะนี่ผมขอ500 บาทเช่นกันพี่500 บาทเนาะ นี่ต่อมาเป็น เหรียญหล่อพระประธาน วัดดงตาล หล่อพระประธานนี่เหรียญหล่อพระประธานวัดดงตาล2471พี่นี่หลังกระต่ายพี่ สวยๆเลยนะพี่นะนี่มีเนื้อเกินเห็นไหม เหรียญหล่อพระประธานเนี่ยเหรียญหล่อพระประธานวัดดงตาลพี่มีเนื้อเกินเห็นไหมครับ เก่าๆสวยๆเลยนะฮะที่ระลึกนี่ห่วงเชื่อมพี่ นี่มีเนื้อเกินเห็นไหมคำว่ารึ สวยๆหูยันยานเลยนะพี่นะเนี่ยมีขีด ที่ศีรษะนะฮะ คมชัดๆเลยนะพี่นะคมๆชัดๆเลยนะพี่นะนี่ดู เกินเก่าๆสวยๆกระต่ายหูคมๆมีขีดที่หูกระต่ายด้วยเห็นไหม เห็นไหม พระวิรุตตโมนี่พระวิรุตตโมเก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะเก่าๆสวยๆเดิมๆเลยนะฮะนี่ ผมขอ500 บาทเช่นกันพี่500 บาทเช่นกัน ต่อมาไปเหรียญปิดตาพี่ เหรียญ ปิดตาวัดหนองม่วงเก่า ปิดตาวัดหนองม่วงเก่านะฮะนี่2487นะฮะพระปิดตาวัดหนองม่วงเก่า2487เก่าๆสวยๆนะฮะที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาวัด หนองม่วงเก่านี่หนองเต่าหนองม่วงเก่าเนี่ยปิดตาวัดหนองม่วงเก่าพี่ สวยๆเลยนะพี่นะเนี่ยเป็นเหรียญเก่าเลยพี่เหรียญเก่าโบราณเลยพี่ เนาะดูนะพี่นะเนี่ยดูดิเป็นเหรียญแบบ เก่าๆโบราณเลยนะพี่นะ ปิดตาวัดหนองม่วงเก่าพี่นี่ผมขอ500 บาทนะพี่เนาะต่อมาพี่ต่อมา เป็นเหรียญพระ อุปชาเหมือน วัดบางกอบัว อุปชาหมื่น อุปชาหมื่น นะฮะนี่2 4พูดผิดต้องขออภัยด้วยนะพี่นี่ขออภัยด้วยนี่เป็นพระพุทธรูปนะ เก่าๆสวยๆเลยพี่ดูนะฮะนี่ ผิวสวยเลยนะพี่ผิวสวยเลยนะนี่ มีเส้น ขนแมววิ่งขึ้นเห็นไหมพี่ เส้นขนแมวคมๆชัดๆเลยเส้นเนื้อเกินนะฮะ นี่2พระอุปชา หมื่น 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 นี่ฮะ เก่าๆสวยๆแล้ว2476พี่พูดชื่อหลวงพ่อผิดก็ขออภัยด้วยนะพี่เนาะ นี่หลวงพ่อหมื่นนี่ เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะนี่เก่าๆสวยๆเลยนะฮะวัด บางกอบัวพี่นี่ผมขอ500 บาทพอพี่ ต่อมาพี่ต่อมาเป็นพระอุปชาคำ วัดสนามจันทร์ บล็อกยันใหญ่2481นี่ฮะพระ อุปชาคำนี่มีเนื้อเกินเห็นไหมพี่ คมๆชัดๆเลยนะดูหน้าตาคมๆจมูกโด่งๆเลยนะฮะ นี่ สวยๆเดิมๆเลยพี่ สวยๆเดิมๆกันเลยนะนี่นะพี่นะ ดูนะพี่นะนี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่ดูยันนะฮะดูยันคมๆชัดๆเลยพี่ ยันคมๆชัดๆกันเลยนะในวัดสนามจันทร์พี่ ฉะเชิงเทรานะฮะเก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะนี่ ว่าอุปชาคำนะผมขอ500 บาทพี่500 บาทเช่นกันต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงพิจิตรนะ2472พี่นี่เก่าๆสวยๆนี่เมืองพิจิตรพระเมืองพิจิตร สวยๆเดิมๆเลยนะเสมานี่หลวงพ่อเพชรสวยๆเก่าๆเลยให้เนื้อเกินเนี่ยพี่ดูหูยันยาหน้าตาคมชัดเลยนะพศ2472สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะ นี่สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะ นี่เก่าๆดูยันนี่คมชัดเลยนะฮะนี่เมืองพิจิตรพี่นี่สวยๆเลยนะพี่นะ เนื้อเกินโผล่ขึ้นมาเห็นไหมพี่ พระหลวงพ่อเพชรเมืองพิจิตรนะนี่ผมขอ500 บาทเช่นกันพี่ ต่อมาพี่ต่อมานะพี่เหรียญหลวงพ่อกรวยวัดโคสิตาราม หลังหนุมานเชิญธงพี่หลังหนุมานเชิญธง เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะ นี่เก่าๆสวยๆเลย นี่ฮะหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามพี่ดูนะคมๆชัดๆมีเม็ดผดขึ้นเห็นไหมพี่มีเม็ดผดขึ้นคมๆหน้าตาคมๆเลยนะพี่นะดูจมูกโด่งๆสวยๆเลย นี่เก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ ปี2521นะฮะนี่ยันสวยๆเลยฮะ หนุมานชนธงเนื้อช่ำๆเก่าๆเลยนะพี่นะดูนี่ สวยเดิมนะมีเส้นเนื้อเกินผ่ามาเห็นไหมพี่ คำว่าสี สวยๆเก่าๆเลยหลวงพ่อกลวยผมขอ500 บาทเช่นกันพี่500 บาทเช่นกัน ต่อมาเป็นหลวงพ่อปั้นหลวงพ่อปั้นวัดพิกุลโสคัน โสค้น โสค้นโสคันนะพี่นะนี่เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะนี่ นี่หลวงพ่อปัน หลวงพ่อปั้น นี่ฮะเก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะนี่ดูนะพี่นะถ้าผมพูดชื่อพระหลวงพ่อผิดก็ขออภัยด้วยชื่อวัดผิดก็ขออภัยด้วยนะพี่นะ นี่ครับ2498นะฮะนี่ให้เป็นที่ระลึกดูยันครับยันคมๆสวยๆเดิมๆกันเลย ยันคมๆสวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะนี่ขอบตัดคมๆเลยพี่หลวงพ่อปั้นนะฮะนี่ วัดพิกุลโสคัน ผมขอ500 บาทพี่500 บาทต่อมาไปเหรียญหลวงพ่อปานพี่วัดบางเฮีย2483พี่ เก่าๆสวยๆเลยนะ นี่ฮะนี่เรียกเห็นไหมพี่เนื้อเกินนะฮะเลข3นะฮะนี่หลวงพ่อปานนะ เกินที่พอพานนะพี่นี่เก่าๆสวยๆเลยพี่ เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยนะหูเชื่อมห่วงเชื่อมหลวงพ่อปานวัดบางเฮียขอบกระบอกพี่สวยเดิมดูยันด้านหลังอะคมๆรอยแตกคมๆชัดๆเลยนะวิ่งวนรอบเหรียญกันเลยเก่าๆสวยๆนะฮะนี่เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะผมขอ500 บาทนะพี่นะ500 บาทต่อมาเป็นชินราชพิมพ์นมโตนะหลวงพ่อครุยพี่วัด หนองยะไซนะวัดยะไซนะพี่นะหูเชื่อม ห่วงเชื่อมนะฮะนี่ชินราชนมโตพี่ชินราชนมโต เก่าๆสวยๆเลยนะอันนี้ผมดูเป็นของหลวงพ่อคุยพี่นี่ หลวงพ่อคุยเก่าๆสวยๆเลยพี่ดูนะฮะนี่ สวยเดิมและชินราชนมโตหลวงพ่อครุยพี่นี่ผมขอ 500 บาทเช่นกันนะฮะต่อมาเป็นเหรียญดาวเทียมหลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทราปี15นะฮะเหรียญดาวเทียมนะฮะนี่ดำๆนะฮะอายุ90 ปีเก่าๆสวยๆเดิมๆเลยพี่นี่หลวงพ่อสว่างนะฮะ สวยๆเดิมๆดูเส้นวิ่งนะดูเส้น วิ่งคมๆเลยเห็นไหมพี่ นี่ดูเส้นวิ่งคมๆเลย เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะนี่ ดูด้านหลังพี่ด้านหลังนี่ดูพี่เห็นไหม สวยเดิมเลยนะพี่นะเหรียญนี้สวยเดิมเลยนะพี่นะนี่เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะขอเพียง500 บาทพี่500 บาทต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปี06กันตะก้อพี่ นี่สวยเก่าเดิมเลยนะพี่นะนี่สวยเก่าเดิมเลย หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะฮะเนื้อเกินที่หูเห็นไหม เนื้อเกินอยู่ติ่งหูบนหูพี่นี่ให้สวยเลยนะพี่นะ นี่ปี06สวยๆยันตะก้อคมๆเลยพี่ได้หกมีขีดเนื้อเกินนะพี่นะ สวยเดิมเลยนะพี่นะนี่ดูหูนะเจาะสวยๆเลยนะพี่นะ หูสวยๆเลยพี่นี่ผมขอ500 บาทพี่500 บาท ต่อมาเป็นชินราชนมโตเช่นกันพี่ชินราชนมโตนี่ผมดูเป็นของหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าหูเชื่อมห่วงเชื่อมนี่เก่าๆสวยๆเลยนะ หลวงปู่สุขดูนะฮะนี่ ปากคลองมะขามเฒ่าเก่าๆสวยๆเลยพี่ขอบกระบอก นี่ดูยันดูเม็ดไข่ปลาดูยันใบพัดดูตัวยันนะพี่นะคมชัดขอบปิ้นๆเลย ขอบปิ้นๆนะฮะเก่าๆสวยๆเลยนะฮะนี่พี่ดูนะพี่นะนี่ดูนะฮะนี่เก่าสวยเดิมนะขอ500 บาทเช่นกันต่อมาเป็นหลวงพ่อขาววัดหลัก4 2469พี่นี่เก่าๆสวยๆกับอะไรทองพี่ หูเชื่อมห่วงเชื่อมขอบกระบอกนะ5นี่สวยเดิมเลยนะครับ สวยๆเดิมๆเลยพี่นี่2469พี่ ดูเนื้อเกินพี่กระไหลทองตีไม่ค่อยชัดนะเพราะ หรือกล้องเราไม่ดี สวยเดิมเลยพี่นี่วัดหลักสี่สวยๆดูยันนะฮะยันคมๆชัดๆกันเลยขอบปิ้นๆเลยพี่ขอบปิ้นๆสวยๆเดิมๆกันเลยนะครับนี่ผมขอ500 บาทนะฮะต่อมาเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นี่ เม็ดแตงนะฮะเก่าๆสวยๆนะฮะ นี่เก่าๆสวยๆเลยพี่ดูนะพี่นะ สวยเดิมเลยพี่นี่นอขีดพี่นี่สวยเดิมเลยขอบปิ้นๆเลยเห็นไหมขอบดูเจาะปิ้นๆเลยพี่รอยเจาะหูปิ้นๆเลยหูปิ้นๆเก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะนี่เก่าๆสวยๆเลยผมขอ500 บาทเช่นกันพี่500 บาทเช่นกันนะครับต่อมาเป็นพระพุทธรูปวัดชัยโยพี่พระพุทธรูปวัดชัยโย2461นะพี่นะ เก่าๆสวยๆเลยพี่นี่ในหูยันยานเลยพี่ดูนะนี่พระพุทธรูปวัดชัยโยพี่นี่สวยเดิมเลยนะพี่นะนี่ นอถอจกพี่นี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่ดูนะพี่นะ นี่ดูด้านหลังพี่นี่2461เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยครับ นี่สวยๆเดิมๆเลยนะผมขอ500 บาทเช่นกันนะพี่นะ ต่อมาพี่ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อทองวัดโนนยางพี่นี่ หลวงพ่อทองวัดโนนยางพี่ เก่าๆสวยๆนะหลวงพ่อทองดูหน้าตาคมชัดมีขีดที่หูขึ้นไปเห็นไหมมีขีดเนื้อเกินที่หูท่านขึ้นไปนะพี่นะนี่ วัดบ้านโนนยางนะนี่เมืองอุดรเก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะ เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยพี่ดูยันด้านหลังคมๆชัดๆเลยนะพี่นะ ยันด้านหลังคมๆชัดๆมีเนื้อเกินมาตรงยันด้วยเห็นไหมพี่ เก่าๆสวยๆเดิมๆแบบนี้ผมขอ500 บาทพอพี่500 บาทนะฮะต่อมาเป็นหลวงพ่อเพลินพี่หลวงพ่อเพลินวัดหนองไม้เหลืองนะพี่นะหลวงพ่อเพลินนี่ นะฮะดูเส้น เนื้อเกินวิ่งนะฮะนี่ ที่บนศีรษะเห็นไหมพี่สวยๆเลยนะพี่นะคมชัดเลยพี่ นี่คมชัดเลยเก่าๆเดิมๆเลยพี่ เก่าๆเดิมๆเลย2495นะพี่นะ2495สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะสวยๆเลย นี่หลวงพ่อเพลินพี่หลวงพ่อเพลินนะผมขอ500 บาทนะพี่นะ500 บาทนี่ต่อมาเป็นหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านพี่หลวงพ่อเอีย วัดบ้านด่านพี่เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะฮะสวยเดิมเลยนะพี่ นี่สวยๆเก่าๆคมๆเลยพี่ดูนะฮะนี่ สวยเดิมเลยพี่นี่มีเส้นเหมือนมีเส้นวิ่งผ่าเหรียญเลยนะพี่นะนี่ เก่าๆเดิมๆเลยดูยันพี่ยันคมๆชัดๆมีรอยแตก มีเส้นเนื้อเกินสองฝั่งเลยนะพี่นะ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านพี่ผมขอ500 บาทเช่นกันนะพี่นะ นี่ต่อมาเป็น หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองพี่นี่ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองหน้าตาคมชัดโดยมีขีดอยู่ที่ ใบหูท่านขึ้นไปที่ศีรษะท่านบนพอพานเห็นไหมพี่เนื้อเกินเห็นไหม คมชัดเลยเนาะพี่เนาะคมชัดกันเลยนะ เก่าๆสวยๆเส้นเสี้ยนวิ่งเลย เต็มเลยนะพี่นะนี่สวยๆเดิมๆเลยพี่ดูนะนี่วัดพิกุลทองนะฮะยันคมชัดนะพี่นะ ยันคมชัดเก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่เก่าๆสวยๆเลยพี่นี่ผมขอ500 บาทพอ ต่อมาเป็นหลวงพ่อแช่มวัดฉลอง2486ดูพศไม่เหมือนใครนะพี่นะนี่เก่าๆสวยๆเลยนะพี่ นี่เก่าๆโอ้ขออภัยพี่นี่พศ2486เนื้อสวยมากเลยนะพี่นะเหรียญนี้สวยมากเลยนะพี่นะ ดูนะพี่นะดูพี่ดูนะสวยเลยนะพี่เนาะ เนี่ยเก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะนี่ ดูยันพี่ยันคมชัดเลยนะหลวงพ่อแช่มนะฮะนี่ วัดฉลองเก่าๆสวยๆเลยพี่นี่เก่าๆสวยๆเลยนะ ผมขอ500 บาทเช่นกัน ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อพระมงคลเทพมุนีหลวงพ่อสดวัดปากน้ำพี่ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำเก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะ นี่ สวยๆเดิมๆเลยพี่สวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะ เก่าๆเดิมๆเลยพี่ดูนี่ สวยเดิมเลยนะครับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะพี่นะ ภาษีเจริญนะผมขอ500 บาทเช่นกัน ต่อมาเป็นเหรียญชินราชพี่เหรียญชินราช พระพุทธชินราชหลังร.5พี่หลังรัชกาลที่5เก่าๆสวยๆเลยนะฮะวัดพระศรี นะพี่นะวัดพระศรีนะพี่นะ พิษณุโลกเนาะนี่ เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยนี่พระพุทธชินราช นี่สวยมากเลยนะเหรียญนี้พี่สวยมากเลยนะ เก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ เก่าๆเดิมๆเลยพี่ ดูขอบนะพี่นะ กะไหลทองจ้าเลยนะพี่นะนี่ สวยเดิมเลยรัชกาลที่5นี่ ดูหน้าตาปู่นะคมชัดเลยพี่คมชัดกันเลยนะพี่นะนี่ รัชกาลที่5เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะผมขอ500 บาทเช่นกันนะพี่นะต่อมาเป็นหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาพี่ปิดตาจอเจริญลาภ หลังปิดตาจรเจริญลาภหลวงพ่อจาดพี่เนื้อทองแดงสวยๆเลยนะ นี่หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาเก่าๆสวยๆเลยพี่2484นะฮะนี่2484นะ หน้าตาคมชัดเลยนะพี่นะหน้าตาคมชัดขอบกระบอกหูเชื่อมหลังจอเจริญลาภพี่ สวยๆเดิมๆเลยเนื้อเกินนะพี่นะนนเนื้อเกินเก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาพี่ผมขอ500 บาทเช่นกันนะพี่นะ500 บาทต่อมาหลวงปู่คำคนิ้งวัดจุฬามณี วัดจุล หลวงปู่คำคนิ้งจุลมณีรุ่นแรกนี่ สำนักสงฆ์ถ้ำคูหาสวรรค์นะ นี่เก่าๆสวยๆเลยฮะหลวงปู่คำคนิ้งนี่ จุลมณีนะดูนะดูคมชัดเลยนะฮะ มุกประคำพี่หน้าตาคมชัดเลยดูมีติ่งที่หูนะใต้ ติ่งหูเก่าๆสวยๆรุ่นแรกหูคอดๆเลยพี่ รุ่นแรกหูคอดๆทองแดงลมดำสวยๆขอบตัดคมๆเลยพี่ปี27นะฮะนี่ของดีเมืองอุบลพี่ดูนะฮะนี่มีเส้นเนื้อเกินมีเม็ด ผดนะฮะนี่วิ่งขึ้นนะฮะครบรอบ90ปีพี่ สวยเดิมเลยนะพี่นะนี่โหปิ้นๆเลยนะพี่นะ นี่โหปิ้นๆเลยนะผมขอ500 บาทเช่นกัน ต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเท่า2466นะฮะ นี่2466เก่าๆสวยๆนะนี่3 เม็ดคมๆนะฮะหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะฮะกระไหลทองหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าพี่นี่ขอบกระบอกยันใบพัด เก่าๆสวยๆตรงนี้มีตำหนินะมีเป็นเลอะอะไรมาไหมพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่เก่าๆเดิมๆเลยนะผมขอ500 บาทเช่นกัน ต่อมาเป็นหลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือใช่พี่วัดกลางท่าเรือเนาะ เก่าๆสวยๆนะหลวงพ่อนอนะฮะนี่สวยเดิมเลยนะพี่นะนี่เส้น เนื้อเกินวิ่งเนี่ย ชนขอบเลยที่เข่านะฮะนี่สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะ สวยๆเดิมๆเนื้อเกินที่ยันพี่เก่าๆเดิมๆเลยพี่นี่ ดูยันด้านหลังนะนี่ดูเส้นเสี้ยนวิ่งเต็มเหรียญเลยนะพี่นะ เส้นวิ่งเต็มเหรียญเลยนะเก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะนี่ผมขอ500 บาทเช่นกัน ต่อมาเป็นเสมาหน้าใหญ่หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะฮะนี่2485เสมาหน้าใหญ่นะพี่นะนี่หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะฮะนี่เก่าๆสวยๆนะฮะนี่ดูเส้น เนื้อเกินดูเส้นลวดลายพี่นี่ มีเส้นวิ่งในวงแขนนะฮะในใต้แขนเห็นไหม เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะ2485นะพี่นะดูยันให้ยัน สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะก็500 บาทเช่นกันนะพี่นะ ต่อมาเป็นรูปหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเท่านี่อยู่ในเลี่ยมกรอบพลาสติกโบราณนะพี่นะ อยู่ในเลี่ยมกรอบพลาสติกโบราณนะฮะนี่เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะ นี่เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยพี่ ดูยันด้านหลังนะพี่นะนี่ นะฮะยันด้านหลังเก่าๆสวยๆเลยนะพี่นี่เลี่ยมกรอบพอเลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานพี่ผมขอ400 บาทพอ นี่ฮะต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเอ้ยเหรียญนี้ติดเหรียญนะพี่นะขออภัยพี่เป็นรูปหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะฮะอยู่ ในเลี่ยมกรอบนี่ดูหน้าตาคมชัดเลยนะพี่นะเก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะ นี่ เก่าๆสวยๆเดิมๆในวัดโคสิตารามนะ รูปหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะผมขอ400 บาทพี่400 บาทนะดูชอบดูให้ใช่นะฮะถูกใจองค์ไหนนะฮะ ทักมาปิดกับเราได้เลยตลอดเวลานะพี่นะนี่ ส่งฟรีพี่ไม่ต้องกลัวส่งฟรี ส่งฟรีนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับพี่เพื่อไม่พลาด EP ต่อๆไปเนาะและเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงด้วยนะครับวันนี้ร้านเฮงลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ